การที่เราจะส่งให้เพื่อนกดปุ่มนี้ปุ่มเดียว ถ้ามันเต็ม500นะก็คือวันนี้เต็มอันนี้คือคะแนนมิตรภาพที่เอาไปซื้อของซื้ออะไรได้ร้านค้ามิตรภาพเลยนะ คนที่เราส่งให้มันจะเป็นสีเขียวส่ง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 เห็นไหมคนที่ส่งให้เราก็จะเป็นสีเขียวกลับมาฮะคนไหนที่ไม่ส่งเนี่ย ก็จะไม่ได้กลับมา พวกนี้ก็คือพวกที่ไม่ออน100กว่าวันนะฮะ กดอันนี้ลบเพื่อนไปนะฮะอย่างเงี้ยคุณดูว่า42วันนะลบเพื่อนไปนะครับผม เนี่ยเหลือ20คนแล้วก็คือเรามีได้เพื่อนได้สูงสุด50คน ไอ้ตรงนี้เนี่ยที่ผมได้มา60แต้มเนี่ยคือผมส่งอย่างเดียวเลยแทบจะไม่มีคนส่งกลับก็คือคนที่ส่งกลับก็จะเป็นสีเขียวกลับมาเราก็จะได้อันนี้คือคะแนนมิตรภาพที่ได้จากเพื่อนนะแล้วก็คือเราส่งให้เขา นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ไอ้ช่อง2นี่ก็คือคนที่ขอเราเป็นเพื่อนถ้ามีใครขอเราเป็นเพื่อนจะอยู่ช่อง2กดเครื่องหมายถูกก็คือการรับเขาเข้ามาเป็นเพื่อนนะฮะ ช่อง3คือเราไปขอเขาอันนี้สามารถ refresh ได้นะฮะ คือเราอยากเห็นนะใครว่าอยากได้ใครเป็นเพื่อนกดเข้าไปถ้าเพื่อนเต็มแล้วมันก็จะขึ้นเพื่อนเต็มแล้วถ้าเป็นแบบนี้ก็คือเรากดขอ อย่างเงี้ยอย่างนี้เพื่อนเต็มแล้วคุณขอเขาไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยคุณกดขอ เนี่ยฮะเนี่ย ถ้าเพื่อนเต็มแล้วก็คือคุณก็ขอไม่ได้นะเรา refresh ได้นะ ถูกไหมครับผมอันนี้ก็คือทำไงแบบขอไว้พยายามสีเขียวไว้เหมือนกันนะ ในช่องเพื่อนก็เหมือนกันสีเขียวนี่คือคนที่ออนไลน์นะฮะสีเหลืองคือเขา on แล้วเมื่อกี่ชั่วโมงที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าเขาไม่ on นะครับเขาอาจจะอยู่ในสถานะไหนสถานะหนึ่งนะ กระเป๋าเต็มยืนนิ่งหรืออะไรสักอย่างเราไม่รู้แต่เนี่ยเขา on แล้วเมื่อ3ชั่วโมงที่แล้วหรือว่า เนี่ยนะแต่สีเขียวนี่แน่นอนนะตอนนี้กำลัง on อยู่นะครับผม ส่วนสีดำนี่คือไม่ on กี่วันซึ่งไอ้ตรงนี้เดี๋ยวคุณดูแป๊บเดียวคุณก็รู้แล้วฮะว่าอันไหนแปลว่าชั่วโมงอันไหนแปลว่าวันนะครับผม ผมว่าเพื่อนอันนี้จบแล้วเนี่ยมีใครไม่รู้เข้ามาเป็นเพื่อนเราใหม่คนหนึ่งเราก็ส่ง นะ อันนี้จบนะฮะ ซึ่งถ้าถามว่าคุณต้องการจะดวลกับเขาก็ได้ นะคุณจะดวลทีมเนี่ย1.9 ล้านแล้วเนี่ยก็ดวลได้ แต่สัตว์เลี้ยงไม่ต้องยืมเสียเวลา เปลืองไอ้นี่ด้วยมันมี เนี่ยคุณก็สามารถดวลกับเขาได้แต่มันไม่มีประโยชน์ไม่ได้อะไรขึ้นมา คือไอ้นัดกระชับมิตรเนี่ย EXP อะไรก็ไม่ได้เสียเวลาเปล่าๆนะก็คุณก็สามารถดวลกับเขาได้เหมือนกัน แต่มันสู้มันไม่ได้หรอก นะพลังดีอะไรทุกอย่างมันต่างกันนะแค่แบบกดให้ดูเฉยๆนะครับ เนี่ยก็คือไอเนี่ยระบบเพื่อนไอคะแนนมิตรภาพที่มันเพิ่มขึ้นมานะฮะส่วนไอที่ผมบอกว่ามันมีโอกาสได้ถึง1.8 ล้าน 2 ล้านหรืออะไรที่ผมเปิดให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะ มันก็คือมันมาจากไอ เหรียญแคนซึ่ง ถ้าคุณเช็คชื่อครบนะคุณจะได้ไอตรงนี้เข้ามาเพิ่มอีกเท่าไหร่นะ เนี่ยการเช็คชื่อแคนกดช่องนี้ช่องเดียวเช็คชื่อแล้ว ฮะ เนี่ยอันนี้99นี่ขาดไป1คนขาดไป1คนนี่หายไป57เหรียญ อันนี้คือดูปั๊บดัน8ขาด2เกมเข้าไปเลยดัน8ครับผมนี่ รู้ว่าขาด2เกมนะนี่ผมมีเยอะ กดเข้าไป